ดูบนหน้าจอนิดนึงเอานัดดู ตัวอย่างให้เพื่อนหน่อยนะครับตอนนี้ อ่าสมมติว่า เดี๋ยวนัดอธิบายเพื่อนฟังให้ดิเออ
อืม บางอยู่
นี่นี่วิธีการใส่ก็คือ นัดใส่ยังไงครับตัวนี้ข้อนี้ข้อหนึ่งเนี่ยคือ อันแรกเป็นนัด
อันแรก
อันแรกเป็นโจทย์
อันแรกเป็นโจทย์
โจทย์ตามด้วยอะไรครับ
โจทย์ตามด้วยข้อถูก ข้อถูก
เอ้ยใส่อะไรขั้นใส่อะไรขั้นโจทย์
ใส่ดอกจัน
ดอกจันนะครับเดี๋ยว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 ดูเลื่อนให้ปึ๊บอันนี้เป็นโจทย์นะครับ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยทำไมมันขึ้น เนี่ยมันก็บอกอยู่แล้วนะครับโจทย์ดอกจันข้อถูก ดอกจันคำตอบที่ผิดดอกจันคำตอบที่ผิด ดอกจันคำตอบที่ผิดแบบนี้นะครับเราก็มาดูในข้อสอบเรา เฮ้ยของเธอมันโจทย์ถูกเปล่าวะเนี่ยทำไมอะไร เป็นตัวขั้นระหว่างชื่อใช้บริการอีเมลอ๋อ
ถูกครับ
โอเคนะอันนี้คือโจทย์ ตามด้วยดอกจันนะดอกจัน แล้วข้อแรกติดกับโจทย์คือข้อที่
ถูก
ถูกนะครับดอกจันข้อผิดดอกจันข้อผิดดอกจันข้อผิดโอเค ถ้าทำถูกทุกข้อสิบห้าข้อนะครับคลิกที่ปุ่มสร้างเกม ลองดูครับ คลิก ปิ้งอ่ามันบอกว่าอะไรครับ
เอา
โปรดแก้ไขคำถาม ข้อนั้นเธอดอกจันมันมันไม่ครบสี่อัน ข้อนี้ข้อนี้ไปดูถือเป็นขั้นระหว่างชื่อปกครอง
อุ้ย
บอกผู้ใช้บริการข้อนี้ดอกจันเกินมาสี่ดอก
อืม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะครูย่อย่ออันนี้ก่อน เอาเธอไปหาเธอดูขยายมาห้าร้อย อ่ะเธอไปหามาข้อนั้นเธอ อยู่ไหนไม่รู้ถือเป็นขั้นระหว่างตกลง
อืม
อยู่ไหนครับถือเป็นขั้นระหว่าง
ไม่ครบตัวนี้
ข้อไหน
อันนี้ครับข้อหนึ่ง
ไม่ใช่ข้อนี้ เมื่อกี้มัน error ลองคลิกใหม่ก็ได้
มันบ่ครบสี่ครับหนึ่งสองสาม
ข้อแรก เอาข้อแรกก็เสียแล้ว
อ้าวแล้
โอ้เสียเสีย
ว
แรกก็เป็นครบเฮ้ยพิมพ์ผิดพิมพ์ผิด พิมพ์ผิด
เนี่ย
พิมพ์ภาษาไทยเหรอ ก็บอกกัน
เอาภาษานี่ครับ
อ๋อตัวนี้เหรอ
ครับผม
โอเคเอาลองสร้างใหม่ครับดูดิ
ไล่ตากัน
สร้างเกมปึ้งอ่าถ้าขึ้นอย่างนี้ใช้ได้ครับ
อืม
ถ้าขึ้นหน้าจออย่างเงี้ยให้ให้ตั้งรหัสผ่านเกมแสดงว่า เราพิมพ์ถูกก็คือโจทย์ดอกจันก็ถูก ข้อถูกจะติดกับโจทย์ ทุกครั้งใช่ไหม
ครับผม
ทุกข้อนะครับเดี๋ยวเครื่องมันจะเป็นแรนดอมเอง โจทย์ดอกจันก็ถูกดอกจันก็ผิดดอกจันก็ผิดดอกจันก็ผิดอย่างเงี้ยไปสิบห้าข้อเอาทีนี้พิมพ์รหัสผ่านครับ โอ้ยตั้งรหัสผ่านอะไรครับจำได้ไหม
ไม่ได้ครับ
นี่รหัสผ่านคือ
หนึ่งสามสี่ห้าหก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเข้าไปตั้งรหัสผ่านครับ พิมพ์ไม่ถูกนะครับโอเค
ห้าหก
โอเคคลิกที่ปุ่มตกลง อ่า อันนี้ไม่ต้อง save ไม่ต้องบันทึกนะครับ ทีนี้ ถ้าใครสร้างเสร็จแล้วปุ๊บเรา copy ลิงก์ตรงนี้ครับไปส่ง copy ลิงก์บรรทัดนี้ไป อ่ะ copy ไปครับ ปึ๊บ copy คัดลอก
คัดลอก ครับ
เอาไปส่งใน Facebook ครับส่งใน Facebook
นี่ครับ
โอเค ตอนนี้ตอนนี้เดี๋ยวทุกคนดูบนหน้าจอนิดนึง ส่งไงไปดูตรงที่เธอเลือกหัวข้อดิ
นี่ครับตอบกลับครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ดูความเห็นไหนของเธอครับเรื่องนี้เหรอ
นี่ครับยังไง
Gmail ด้วยครับที่ปุ่มสามจุดครับสามจุดแก้ไข แก้ไขครับเคาะหนึ่งครั้ง เคาะคานเคาะหนึ่งครั้ง
ก็วางครับ
เพื่อ ระวางครับ คลิกที่ปุ่มส่งครับ นะครับ อันนี้ก็คือ เข้าไปดูตรงนี้นะครับนี่ครูให้ นะคลิกที่ปุ่มสามจุดแก้ไขแล้วเว้นเคาะหนึ่งครั้งแล้ววางลิงก์ โอเคนี่ปิดอะไรช้าไปก่อนอันนี้เธอไปดูที่เธอส่งงานครับ เข้าไปดูที่ส่งงาน ลิงก์ที่เธอส่งเมื่อกี้นี้มันโชว์ไหมโอเค
กดเลยครับ
ลองคลิกเข้าไปดูครับเล่นได้ไหม
เนี่ยเออเลย
ได้ไหมครับอ้าวไปเข้าไปได้ มาได้ไหม call center
ดีดีดี
ทำไมช้าจัง
เอาแล้วงานเอาแล้ว
เดี๋ยวย่อย่อ
ได้ไปวะเนาะกู
เดี๋ยวเราลอง refresh อีกครั้งหนึ่ง เราจะทดลองอ่ะ
มีมากเลยครับ
อ่ามาแล้วนะครับมาแล้วจะเป็นชื่อของเรานะครับทดสอบเรื่อง Gmail ลองเล่นดูครับ Start Game
อืม
จริงๆแล้วครูจะให้ไปเปลี่ยนหน้าตรงนี้ก่อนลอง Start Game ดู ตั้งอันนี้เป็นหน้าหน้าเจ้าของโปรแกรมอยู่เอาตอบ
ตอบตรงไหนครับ
เอาคลิกเธอคลิกเลือกดิ ไม่ใช่เอาเมาส์ไปคลิกเลือก A B C เห็นไหมครับ
แล้วตอบไอ้มัน
ตอบ
อันนี้ครับ
นี่นี่เป็นคำตอบสุดท้ายไหม
อ๋อ
เยสสิครับเยสสิเยสสิ
มันครับนี่ครับอันนี้ครับ
ถ้าตอบถ้าเป็นคำตอบสุดท้ายก็ตอบเยสโอเคเดี๋ยวจะไปไม่ดัง โอเคอ้าวทำ
ไอ้ถือกันว่าครับ
มันจะเราก็จะได้คะแนนมาแล้วครับ
โอ
นี่ได้หนึ่ง้ ข้อที่สิบห้าจะเลื่อนมาแล้วดูข้อต่อไปครับตอบ
อย่างนี้ทำแบบ
คำไหนเธอพิมพ์ผิดเห็นไหมเนี่ยคำ
นี้
คำไหนต้องเป็นสายไม้มาลายไม่ใช่ไม้ม้วนนะ โอเค คลิกเลือกหนึ่งอันคะแนนจะขึ้นเรื่อยๆอย่างนี้ ด้านขวามันจะบอกว่าจะเหลือกี่ข้อ ตอบสุดท้ายไหม ถ้าอย่างนี้ผิด
ผิดบ่ครับ ผิดคือเรื่องใหม่ใช่ไหมครับ
ผิดจะเกมจะจบเริ่มใหม่ทันทีอย่างนี้เธอก็ซ้อมซ้อมทำเลยให้ผ่านโอเคทีนี้ไปดูวิธีการเปลี่ยนอ่าเราทำดีดิอ่า ข้อถัดไป งงเจ้าของครับตอนนี้
อิเล็กทรอนิกส์อะไรมั้ง
ตรงไหนเนาะ อันนี้ถูกเห็นไหมครับคะแนนก็จะขึ้นมาแล้ว สิบห้าสิบสี่ถูกมาสองข้อแล้ว ข้อถัดไปครับ อันนี้ก็เราก็ทำไปจนล้านแตก โอเคเอาลองดูอีกข้อนี้ รอดไหม แต่เราทำให้ผิดลองทำให้ผิดก่อน
อะไรวะ
ถ้าผิดก็เกมจะจบทันทีนะครับโอเคทีนี้เรา ดูตรงนี้นิดนึงครับเราจะเปลี่ยนหน้าตรงนี้ replace face เราไปดาวน์โหลด รูปใน Facebook ก็ได้โปรไฟล์ใน Facebook มาใส่แทนตรงนี้
แล้วก็
โหลดโหลดมาก่อน โหลดมาก่อนแล้วค่อยไปแทนที่ เข้าไปที่เฟซเธอมีไหมรูปหล่อๆ
เอารูปอื่นมาได้บ่ครับ
รูปหน้าเจ้าของนี่รูปหน้าคนทำเกม รูปหน้าคนทำเกมหน้าตาเป็นยังไง
บันทึกบ่ครับ
เอาเซฟมาครับ บันทึกรูปภาพเป็น อ่าเราเก็บไว้ที่ อันนี้เราเราไปเลือกตรงนี้ครับ เลือกที่เก็บเก็บไว้หน้า อ่าเก็บเป็นรายการดาวน์โหลดก็ได้ โอเค เขียนชื่อไหมเดี๋ยวจะจำได้ หนึ่งสองอะไรหนึ่งสองสามอะไรก็ได้
นัดหนึ่งสองสาม
โอเค
นัดหนึ่งสองสาม
ผิด
อืม
เอาโอ้โหไอสามตัวเลยโอเค ทีนี้เรากลับไปหน้า Fix the Teacher ครับ หน้าที่เป็นหน้ารายเกมเราก็ไป Replace Face ไปเปลี่ยนหน้า เราไปอยู่ที่รายการดาวน์โหลดอยู่ไหนครับ ไปดูไฟล์หนึ่งสองสามมีไหม
ครับ
โอเคเปิด เราก็จะเปลี่ยนหน้าเราเปลี่ยนหน้าเราโอเค
ยี ที่จะ
ทีนี้หน้าที่ของเธอเธอก็ต้องซ้อม
ซ้อมมันถูกแล้ว
ซ้อมให้มันถูกให้ล้านแตกเนื้อสิบห้าข้อ
ครับผม
แล้วก็จะเล่นของคนอื่นด้วยไป Google App เนี่ยมันมีแอปเยอะแยะมากมายโอเคนะเรามาเล่นดู
ครับผม